อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Four Gods นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวนักธนูนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนอยากให้แนะนำว่าผมทำอะไรไปบ้าง ตรงไหนบ้างวิธีการดัน ซี พี เนี่ยขึ้นไปยังไงให้มันได้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าบางคนไม่รู้ว่ามันต้องดันตรงส่วนไหนเล่นกันไม่ถูกนะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดัน ซี พี ขึ้นไปเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงนะครับผมก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกม Four Gods นะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการทำของเลยแล้วกันนะครับจุดใหญ่ๆใจความนะครับแต่ว่าก่อนนั้นก็เอางี้แล้วกันผมบอก skill ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นตรงของเนี่ยลง detail เยอะแน่นอนนะครับตรง skill เนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันยังไม่นิ่งนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับผมจริงๆแล้วนะครับการอัพ skill เนี่ยมันจะมีห้า skill ใช่ไหมแต่ละอาชีพอะนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อัพ skill อะไรเลยอะนะครับคุณก็สามารถใช้ skill class สามได้เช่นกันแต่มันจะใช้ได้แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันจะใช้ได้แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นมันจะไม่สามารถอัพต่อได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะอัพต่อใช่ไหมสมมุติว่าอันนี้คือ skill ขั้นหนึ่งนะผมอัพ skill พิษเต็มสิบนะครับผมผมก็จะมาอัพ skill พิษอันนี้ต่อได้เห็นไหมครับนี่นี่คือ skill พิษนะครับคังเอ่อคุจรคุจรเนี่ยคือ skill พิษเห็นป่ะผมสามารถอัพอันนี้ได้เลเวลสุดเพราะว่าผมอัพ skill พิษเนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้เป็นเลเวลสิบเลยพัฒนา skill พิษขั้นที่สองได้นะครับทีนี้พอผมอัพขั้นที่สองเต็มสิบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะสามารถพัฒนานะครับพิษขั้นสามได้เช่นกันนะครับผมดังนั้นหมายความว่า ถ้าเกิดว่า คุณอยากใช้ skill class สองคลาสสามเนี่ยคุณจะไม่อัพ skill อะไรเลยก็ได้คุณก็สามารถใช้ได้แต่ใช้ได้แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอัพให้มันเป็นเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าคุณจะต้องมี skill นั้นๆของแต่ละคลาสให้ถึงเลเวลสิบคุณถึงจะพัฒนานะครับผมในเลเวลต่อไปของ skill เดิมอะได้นะครับก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับพิษหนึ่งเนี่ยเนี่ยพิษของคลาสหนึ่งเห็นไหมอัพเต็มมันก็ถึงจะอัพพิษของคลาสสองได้เลเวล เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อัพ skill พิษเนี่ยนะครับผม ผมก็จะไม่สามารถอัพ skill พิษขั้นสองได้ถึงเลเวลสิบ แค่ขึ้นเลเวลสองก็ขึ้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าการที่คุณจะอัพ skill ต่างๆเนี่ยมันจะต้องมี skill ก่อนหน้านี้ให้มันเป็นเลเวลสิบก่อนนะครับ ดังนั้นหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะครับ ส่วน passive skill เนี่ยนะครับก็เลือกเล่นกันได้เลย อันนี้คือเป็นตอนแปลงร่างนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้จะเป็นการสถานะลด cooldown คุณก็ต้องเลือกเอานะครับ อันนี้คือลด cooldown อันนี้จะเป็นสถานะตอนที่เรากดแปลงร่างนะครับ ส่วน skill อันบนเนี่ยนะครับ ก็ดูแล้วกันว่าแต่ละคนชอบแบบไหน ถ้าคุณชอบวิ่งเร็วก็ให้อัพอันบนนะครับ เคลื่อนย้าย ถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมอัตราบาดเจ็บรุนแรง คุณก็ให้อัพลูกศรอันนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ cri damage อันนี้ cri rate อันนี้ cri damage ครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าความเสียหายเพิ่มแล้วกัน ซึ่งแรงครับแรงมากนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าผมมีแต้มเหลือเนี่ยผมก็อยากจะอัพ skill นี้ให้มันได้สิบเช่นกัน แต่ว่าเอ่อผมเอานี้ดีกว่านะครับผมก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้ cri rate ผมทำไปเยอะแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับโดยรวมที่ผมอธิบายเกี่ยวกับ skill นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวคุณมาดูว่าผมทำของอะไรบ้าง หลายๆคนงงว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไปขนาดนั้นนะครับแฟชั่นเนี่ยนะครับผมในส่วนของ status เนี่ยนะครับเราสามารถได้ status จากชุดที่เรามีนะครับ ชุดทองเนี่ยซื้อมาเลยนะครับ มันจะได้ status เนี่ยเข้าไปในตัวเราเลย โดยที่เราไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม่อยากได้ก็ไม่จำเป็นนะครับ คุณก็มาเล่นตรงนี้ครับเซตผมแนะนำนะครับว่าเซตจริง ๆ แล้วเนี่ยควรจะเป็นเซตเดียวกันนะครับ เพราะว่าผมก็มีนะครับ เวลาลง พี วี พี เนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องใส่เซตลงนะครับ เพราะว่าเซตแปดเนี่ยมันดีครับ คุณดูนะครับเซตแปดเนี่ยเวลาคุณใส่จะได้อะไรบ้างนะครับ เพิ่มความแรงในการโจมตีของท่านนั้นๆ ถ้าเป็นผมชุด slow ก็ slow แรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือกัน slow หรือเพิ่มเวลา slow ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพิษก็ทำให้ยิงพิษแรงนะครับ แต่ว่ามันเป็น option ของชุดแฟชั่นนะครับผมเออโดยรวมแล้วผมลองยิงดูอ่ะนานมากครับกว่าจะติดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตรงเนี้ยใส่หาอะไรก็ได้ครับ ให้มันเป็น แปด ชิ้น ถ้าถามว่าทำไมต้อง แปด ชิ้น คุณดูตรงนี้ครับ ชิ้นที่ หก เนี่ยนะครับ เมื่อคุณครบนะครับ มันจะได้เปอร์ พี วี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับผม ก็คือยิงคนแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าครบชิ้น แปด เนี่ยนะครับ มันได้อะไรครับ มันจะได้ป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันทำให้คุณถึกมากนะครับ ดังนั้นถามว่าชุดฟ้ากับชุดขาวใส่รวมกันได้ไหม ตอบเลยว่าได้ครับ แต่ว่าเนี่ยผมมีเท้า slow เหมือนกันนะครับ ผมติดตั้ง เห็นไหมว่าชุดทองกับชุดฟ้ากับชุดขาวมันคนละเซตกัน ดังนั้นนะครับคำตอบที่บอกว่าเซตทอง slow เหมือนกันทำไมถึงไม่ได้เซตก็เป็นเพราะว่าเซต slow ของเซตสีทองเนี่ยนะครับมันได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าคุณดูเด่นเห็นไหมเนี่ยมันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเกิดว่าคุณสามารถหาเซตทองเซตนี้ได้มาใส่ทั้งตัวเนี่ยมึงเอ้ยทั้งโจมตี สามสิบ กัน สามสิบ อ่ะนะครับ slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเวลา slow อีก หนึ่งจุดหกศูนย์ วิ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะแรงมากครับถ้ามันเป็นแฟชั่นสีทองนะครับผม แฟร์ทองอันนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็น flare ทองที่ไม่ได้ซื้อจากในตลาดนะครับเพราะว่าถ้าเป็น flare ทองที่เราสุ่มได้เนี่ยมันจะสามารถทำการตีบวกได้รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยตีบวกได้ถึงเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อนี่ครับสูงสุดคือเจ็ดผมตีบวกหกไปแล้วนะครับผมถ้าตีอีกทีก็เจ็ดแค่นี้แหละนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ตีนะครับโอเคทีนี้ผมใส่เข้าก่อนเพราะว่าตามหลักปกติแล้วเวลาผมยิงมอนด้านนอกเนี่ยผมจะใส่หกสองนะครับก็คือเซตนี้หกชิ้นนะครับผม แล้วก็อีกเซตหนึ่งอ่ะสองนะครับผม เออเดี๋ยวผมใส่รองเท้าก่อนติดตั้ง โอเคนะครับนี่ผมจะเล่นอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับหกสองสีฟ้ากับสีขาวลงกันได้นะครับแล้วที่สำคัญถามว่ามันถึงยังไงใช่ไหมครับนี่ครับคุณดูเนี่ยนะครับในส่วนหัวอันเดียวเนี่ยคุณดูเนี่ยพลังป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย นะนี่ผมตีแค่บวกสี่นะ เออถ้าเกิดได้ซ้ำผมจะหวดบวกห้าอยู่นะครับและอันนี้หลังครับเห็นไหมครับได้ได้ได้พลังป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย หลายๆคนงงว่าพลังป้องกันอย่างไหนครับนี่ชุดแฟชั่นนี่แหละครับทีเด็ด นะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เลือดก็ตีมือนะครับแฟชั่นมือรองเท้ากับมือเนี่ยจะเป็นแฟชั่นที่บวกเลือดนะครับแต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสร้อยกับแหวนสำคัญเช่นกันนะ เออนี่ผมยังไม่ได้ใช้นะเออผมยังไม่ได้ใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูก่อนว่ามันจะมีชิ้นไหนที่พอเปลี่ยนได้บ้างนะครับผมก็จะเอาแหวนเข้าไปใส่แทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับและนี่ก็ที่ผมเล่นที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เซตเนี่ย คุณจะใส่พิษใส่สายฟ้าใส่อะไรก็แล้วแต่คุณเลยครับคุณเลือกเอาเลยเพราะผมลองไปยิงดูแล้วไม่ไม่ค่อยติดหรอกครับเออไม่ค่อยมีอะไรมากหลักๆเลยเอาพลังป้องกันมาให้ได้เกมนี้ไม่ได้สำคัญที่เลือดครับสำคัญที่พลังป้องกันจำเอาไว้แม่งผมจะบอกให้ว่าเลือดเนี่ยมีแค่แสนกว่าก็จริงยิงไอตัวเลือดสามแสนเนี่ย ระเบิดแหลกเป็นปุยนุ่นเลยครับผมดังนั้นเลือดมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าของมันถึงด้วยมีเลือดด้วยนะครับพลังป้องกันสูงด้วยโอเคแต่ไม่ใช่ว่าคุณเทไปอัพแต่เลือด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 ไม่ได้ช่วยอะไรให้มึงรอดครับผมเลือดเนี่ยตัวพามึงตายเลยครับผมยิ่งเลือดเยอะเนี่ยพวก skill dot ต่างๆเนี่ยยิ่งแรงนะครับผมดังนั้นไม่ใช่หมายความว่าคุณเจอตัวเลือดสามแสนแล้วคุณจะวิ่งหนีไม่ใช่ครับนะครับอย่างผมวิ่งใส่เลยนะครับผมไม่กลัวเลยผมยิงไอ้ตัวประเภทไอ้ตรงไอ้เต่าอ่ะเลือดสามแสนกว่าสี่แสนเนี่ยร่วงเป็นนุ่นเป็นนุ่นเลยนะครับผมดังนั้นนะครับผม อย่างที่ผมบอกพลังป้องกันต้องเยอะ นะครับต่อมาเรามาดูของครับนี่คือของที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ผมขึ้นระดับ เอส เอส แล้วทั้งหมดเลยนะครับมือกำลังจะขึ้น สาม เอส แล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ขึ้นตีถึงว่าที่เลเวลสิบแล้วนะครับมือบวกยี่สิบเอ็ดถามว่าทำไมผมถึงเล่นมือก่อนนะครับ บางคนก็บอกว่าบั๊กบางคนก็บอกว่าไม่บั๊กนะครับจริงๆแล้วที่มันบั๊กเนี่ยมันคือผ้าคลุมนะครับของนักดาบนั่นน่ะคือที่บั๊กแต่ว่าเท่าที่ผมลองถามไปเนี่ยจากตัวทีมงานเนี่ยหรือใน Discord เขาแล้วเนี่ย คือยังไม่ได้คำตอบว่ามือเนี่ยมันเป็นบั๊กหรือไม่นะครับดังนั้นนะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณน่ะทำมือก่อนเลยนะครับมือเอาง่ายๆครับของสำคัญที่สุดมีอยู่สามชิ้นเท่านั้นในตัวณตอนนี้ปัจจุบันที่ผมทำคลิป ก็คือหนึ่งคืออาวุธครับสองนะครับผมคือมือสามคือรองเท้า นะครับผมถามว่าแต่ละส่วนได้อะไรบ้างนะครับผมนี่เลย อาวุธเนี่ยนะครับมันจะได้พลังโจมตีครับแน่นอนอยู่แล้วคุณจะต้องใช้พลังโจมตีขั้นสูงมากนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะอัพได้เห็นปะเออผมกำลังจะอัพขึ้นไปได้นะครับแต่ว่า เอ่อผมยังดันไม่ถึงสิบถ้าเกิดว่าผมถึงสิบเนี่ยผมก็เดี๋ยวผมก็คงจะขึ้น สาม เอส อะนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ที่เลเวลห้านะครับแล้วก็มือเนี่ยตอนนี้มันสิบแล้วนะครับผมแล้วก็รองเท้ามันจะได้เลือด จำไว้ง่ายๆเลยครับรองเท้าจะได้เลือดวิ่งเร็วนะครับมือจะได้ทั้งเลือดทั้งพลังป้องกันนะครับส่วนอาวุธได้พลังโจมตีล้วนๆสามชิ้นนี้นะครับเป็นสามกษัตริย์เลยที่คุณจะต้องทำนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะต้องทำแล้วที่สำคัญมีคนถามเรื่องเซตเยอะมากเซตทองดีกว่าไหมพี่เซตฟ้าดีกว่าไหมพี่มึงมองเอาแล้วกันเซตทองเนี่ยผมจะบอกให้มีคนใส่อยู่แต่แม่งก็กระจอกเลยนะครับเพราะว่าเซตฟ้าเนี่ยมันมีมืออันนี้อยู่ครับดังนั้นเนี่ยมืออันนี้เนี่ยมันเฟี้ยวมากนะครับแล้วคุณไม่ต้องไปตกใจกับไอ้คำว่าชุดทองเป็นเซตนะครับผมเอ่อที่ว่ามันจะยิงเอ่อบอสนั้นแรงบอสนี้แรงอ่ะมันไม่เท่าไหร่ผมลองมาแล้วนะครับผมยิงกับอีกคนนึงเนี่ยที่ใส่เนี่ยบวกยี่สิบ สามสิบทั้งตัวเหมือนกันอาวุธอ่ะนะครับมันสู้กันได้ครับเราสามารถทำ damage ธาตุได้นะครับอย่างเราทำชุดสีฟ้ามาเนี่ยเรายิงให้ทุกตัวเลยครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเซตครับหรือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณรวยคุณทำทองทุกเซตได้ก็เอาเลยก็แล้วแต่คุณแต่ผมบอกเลยว่าโดยพื้นฐานแล้วทั่วไปปกติคนทุกคนอ่ะเล่นเซตฟ้าเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเซตฟ้าได้อะไรบ้างได้พลังโจมตีครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับความเร็วในการโจมตี สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเสียหายบาดเจ็บรุนแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วที่ครบเซตแปดเลยเนี่ยได้ crit rate อีกสิบ นะครับดังนั้นมือควรจะต้องทำครับมือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะอัพพลังป้องกันให้อัพเลเวลครับก็คือการเลื่อนขั้นถ้าเกิดว่าอยากจะได้เลือดนะครับให้เสริมพลังครับก็คือตีบวกนะครับเนี่ยทุกครั้งที่ตีบวกจะได้เลือดทุกครั้งที่อัพเลเวลคุณจะได้ พลังป้องกันแค่นั้นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ครับในส่วนที่ผมใส่และที่สำคัญเนี่ยแหวนกับสร้อยอ่ะนะครับคุณทำไว้แค่ เอส เอส พอแล้วก็ตีบวกสิบห้าครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเพิ่มอะไรเท่าไหร่แล้วให้ไปดันตรงอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาย้ำที่ตรงแหวนกับสร้อยนะครับเพราะว่าอ่ะคุณดูกดเสริมไปเห็นไหม ศูนย์จุดสามเก้า เอามาทำเผือกอะไรวะนึกออกป่ะ คุณต้องตีถึงสามอ่ะมันถึงจะขึ้นหนึ่งอ่ะ สามคลิกอ่ะก็คือดูเด็กกว่าจะโหกว่าจะบวกต้องบวกสิบเก้าอ่ะถึงจะได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเออดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเอาจริงมันปล่อยไว้ก่อนครับคุณปล่อยเอาไว้ก่อนเลยนะครับนี่ก็เช่นกันครับเสริมพลังดูเด็เห็นไหม เออ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณพยายามค่อยๆทำอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากมาย แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องเน้นคืออาวุธนะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ แล้วก็รองเท้าครับจำไว้ว่าเซตฟ้ามีดีที่มือนะครับ มือเนี่ยสุดตีนเลยแล้วก็ option เนี่ยก็สุดตีนเช่นกัน ชุดทองไม่ต้องไปใส่ครับ ไปเปลี่ยนอีกทีนึงคือ ฟ้าแล้วแดงเลย ทีนี้มาดู status ผมครับหลายๆคนอยากดู status ผมอีกนะครับ นี่คือ status ที่กดยันเขียวนะเออจริงๆตรงนี้มันก็ไม่นับอยู่แล้ว เอาง่ายๆเลย นะตอนนี้พลังโจมตีผมเนี่ย เก้าหมื่นเก้าร้อย แล้วกันตีง่ายๆนะครับ crit rate เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่คือของผม พลังป้องกันผมตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับผมเลือดเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมทีนี้นะครับผมความเร็วในการโจมตีมีเท่านี้ครับนี่นะครับความเสียหายเพิ่มในส่วนนู้นส่วนนี้ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับผมอ่านไม่หมดแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอัตราการ drop ความเร็วนะครับในการสะสมเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็เปิดให้ดูแล้วนะครับต่อมา damage ธาตุตรงนี้มีหลายคนสงสัยทำยังไงนี่ไงนะครับพวกธาตุต่างๆเนี่ยพวก ซี วัน ยงเจปีศาจร้ายธาตุเซียนเนี่ยนะครับคุณทำให้มันได้แค่สองร้อยพอนะครับให้ตรงนี้มันเป็นสองร้อย นะครับมันก็จะได้แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปทำเวอร์วังอลังการถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่ามันต้องขึ้นถึง สองพัน มั้ง เออต้องขึ้นถึง สองพัน มันจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะแยะมากมายครับเนี่ยทำตามที่ผมบอกทำให้มันได้สักสองร้อยพอ นะครับแล้วมันก็จะยิงธาตุเข้าทุกธาตุแรงขึ้น อยู่ damage ข้างล่างมันจะเด้งขึ้นมาเวลาคุณไปยิงมอนน่ะ ทำเอาไว้ให้มันยิงมอนทุกธาตุแรงนะครับอย่างผมเนี่ยไปได้หมดทุกที่นะครับยิงได้หมดอ่ะนะครับจริงๆอ่ะผมจะเก็บเลเวลก็ร้อยยี่มานานแล้วแต่ผมขี้เกียจเก็บนะครับผมไปนั่งเก็บ status อยู่แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปผมแนะนำ trick อีกอย่างหนึ่งให้คุณควรจะไปทำสมุดด้วยนะครับผม สมุด monster เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้พวกที่แบบว่าไปเก็บมอนแล้วได้พลังโจมตีเนี่ยได้ เอ จี ไอ เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับหาให้มันเป็นเอาง่ายๆนะคุณหาที่มันเป็นว่องไวของเราก่อนเลยครับเออเนี่ยผมถึงไม่รีบเก็บเลเวลไงเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้มันมอนกระจอกทีนี้เรามาดูมอนที่ผมไปตีดีกว่า นะครับที่ผมไม่รีบเก็บเวลเนี่ยผมมีเหตุผลครับนี่ไงมอนตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีครับเนี่ย เราไปตีแล้วก็เอาจิ๊กซอว์มาฝากครับแล้วมันก็จะได้พลัง stat ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญพอทำครบหมดข้างบนเนี่ยรับ status ได้ด้วยนะครับคุณดูนะ นี่เห็นไหมพลัง พี เค ก็มีนะครับพลังโจมตีก็มีนะครับไปครับห้องดอกบัวเห็นไหมได้ไวมาแล้วสิบหกตอนเออสิบสองตอนนี้ผมขั้นสามแล้วนะได้พลังมาด้วยเห็นป่ะสิบหกแล้วนะครับเนี่ยชาวมาเก้านะครับไปเก็บไว้ครับ all status ดีที่สุดนะครับผมเห็นป่ะ เนี่ยว่องไวได้มาแล้วเนี่ยสิบสองเห็นไหมเดี๋ยวขั้นต่อไปคือสิบหกใช่ไหมผมไปตีเก็บไว้เรื่อยๆนะครับเราพยายามไปตีเก็บครับฝังสมุดมามันถึงเยอะนะครับผมมันเลยมองว่าทำไม เอ จี ไอ ผมถึงเยอะนะครับผมแล้วก็อัพหินด้วยนะหินผมก็ใส่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปหามาครับเนี่ยไปลงมาไปเก็บมาให้หมดเนี่ยผมก็เก็บมาแล้วเนี่ยว่องไวเห็นไหม ขั้นหนึ่งเห็นไหมนี่ก็เก็บเห็นไหมนี่ก็เก็บเห็นไหมเออดังนั้นในสมุดตรงเนี้ยสำคัญนะครับอย่าลืมทำเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็นี่คือออฟที่ผมใส่นะครับผมเปิดให้ดูทีละชิ้นนะแล้วคุณก็ stop ดูเองแล้วกันนะครับนี่นะครับ ผมดึงตั้งแต่หินพวกนี้ราคาก้อนละหมื่นสองหมื่นอ่ะสองหมื่นสามหมื่นจนตอนนี้แม่งขึ้นไปแสนกว่าแล้วอ่ะเออ ผมดึงเรียบหมดอ่ะนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ครับเออมันต้องใช้เห็นไหม คุณมา stop ดูเอานะเออก็แค่นี้แหละครับเรียบร้อยแล้วแล้วออฟเนี่ยเนี่ยธาตุก็ทำในนี้แหละนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญถามว่าออฟอะไรดีที่สุดถ้าเป็นสำหรับผมอะพลังโจมตีครับ พลังโจมตีจะดีนะครับแล้วก็ความเสียหาย skill เพิ่มแล้วก็ความเสียหายเพิ่มสามอย่างนี้ดีครับผมส่วนธาตุอะแค่มีไว้ประปรายพอนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันครับ NgorCH Channel แล้วก็อย่าลืมครับถ้าสำหรับใครจะเติมเกมนะครับก็ฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วยเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ